ยึดทรัพย์มิงออนไลน์และพวกนะครับ 10 แก๊งนายพลเอี่ยวยึดอำนาจนั้นสหภาพยุโรปมีการประกาศมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะลงโทษมิงออนไลน์นะครับที่เป็นคนก่อรัฐประหารนายมิงชเว รักษาการประธานาธิบดีหุ่นเชิดหลังรัฐประหารรวมทั้งเจ้าที่ฝ่ายบริหารและระดับสูงอื่นๆนะครับทั้งหมด 11 คนนะครับจะมีการลงโทษทางเศรษฐกิจรวมทั้งแบนวีซ่าและยึดทรัพย์ด้วยนะครับมิงออนไลน์โดนยึดทรัพย์โดยสหภาพยุโรปไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนรัฐบาลสหรัฐอเมริกาซึ่งมีการคว่ำบาตรมิงออนไลน์ก่อนหน้านี้ไปนั้นก็มีการประกาศขึ้นบัญชีดำกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมที่จะคว่ำบาตรอีกนะครับแล้วก็จะมีการออกมาตรการลงโทษกองพลเบาที่ 33 และทหารราบเบาที่ 77 ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใช้กระสุนจริงยิงใส่ผู้ชุมนุมนะครับในเมืองมันดาเลย์อย่างโหดเหี้ยมอำมหิตติดต่อกัน 2 วันจนทำให้ประชาชนคนบริสุทธิ์ตายจำนวนนับไม่ถ้วนนะครับการ คว่ำบาตรของสหภาพยุโรปถือเป็นการตอบโต้ครั้งสำคัญของ